สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
นี่พี่มดดำ
มดดำ
อ้าวนี่รายการอะไรเนี่ย
ตีท้ายครัว
นี่มาบุกบ้านพี่ดุ๊กภานุเดช
เจ้าของรายการเขานี่แหละ
เอาเจ้าของรายการเลยวันนี้จะมาหาโกโก้
โกโก้คืออะไรฮะเครื่องดื่ม
โกโก้คือไม่ใช่ครับแม่โกโก้คือเครื่องดื่มไม่ใช่เป็นStandard Poodle ที่เขาเลี้ยง โคโค่ อ๋อ
สำเนียงไม่ได้ไง ภาษาอังกฤษมึงไม่ได้ไง
โอเคภาษาอังกฤษไม่ได้ เราจะมาหาโคโค่
อะไรนะ
โคโค่
ทำไมต้องโคโค่
เพราะมันตีกู
ไอ้ฝรั่งปลอมมึงอยู่ข้าวสารใช่ไหมเนี่ย
ป่ะ โคโค่ต้องคอควายไม่ใช่กอ
โคโค่มาโคโค่คือใคร โค โค่คือใคร
คือ Standard Poodle ตัวแรกของพี่ดุ๊กไง
นี่คือบ้านเขาเหรอเนี่ย
บ้านเขาแล้วก็ให้ถ่ายโฆษณาแล้วก็ถ่ายละครใครอยากมาก็มาได้
เอาตรงๆนะ
นัดล่วงหน้า
ตอนเข้ามาคุณนึกว่าเข้าผิด อยู่ดีๆก็มีโอ้
มึงยังไม่เคยเข้ามาในหมู่บ้านภานุเดชวิวเหรอ
โหของเขาแล้วเหรอ
นี่เขาซื้อตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นเลยหมดเลย
ได้
ใช่
วันนี้เราจะมาหาโคโค่
เข้าเลยเอาแบบ
เข้าเลยดีกว่า
ตีท้ายครัวดีกว่าลุยลุย
ได้ ลุยเลย
อะไร พี่ดุ๊กสวัสดี
พี่ โอ้แหมจะปีนขึ้นเนี่ยไม่ได้เลยนะ
นี่มึงดึงนิดเดียวก็
เปิด
ดึงได้เหรอ
ออกแล้ว
นี่เห็นรายการตีท้ายครัวเขาชอบปีนเข้าบ้านกัน
ถูกต้อง
ใช่ไหม อ้าวคุณ
อะไร
มึงกล้องจะเข้ามาตากล้องเข้ามาด้วยดิไอ้บ้านี่
อ๋อตากล้องอ่ะ ไปสวัสดีครับพี่ดุ๊กครับ
สวัสดีสวัสดีเข้าทางนี้ไหม
เข้านี้
นี่เข้าทางนี้ นี่โอ้โหสวยมากต้นไม้
ชอบไหม
ชอบมากอ่ะ
มันไม่เหมือนบ้านอ่ะ
นี่เอาปุ๋ยมาด้วยเปล่า
ฮะ
ปุ๋ยแบบปุ๋ยอ่ะเดี๋ยวส่งมาให้เป็นตันพี่
ปุ๋ย
จริงว่ามีหลักฐานแล้วนะ
ปุ๋ยไอ้ช้างสินอนันต์อ่ะวันเนี้ย
ปุ๋ยเรา
มาเอาแชมพูอาบน้ำสุนัข
แชมพูอาบน้ำหมา
วันนี้
เยี่ยม
เดี๋ยวเอามา
มาเอา
เข้า
ให้นะ
มีป่ะมีป่ะ
มาเข้ามา มีดิ
มาเข้ามา
เอาปุ๋ยมาแลกนะเว้ย
เฮ้ยบ้านสวยว่ะลี่
ดูครับ คนมีเทสบ้านโคตรสวยเลยอ่ะ
โอเคไหม
เฮ้ย อืม
นี่
อะไร
คือจะมาหาแชมพูหรือมาหาหมา
เอ้ย
วันนี้จริงๆจะมาใจอะอยากได้แชมพูมากกว่านะฮะ
เดี๋ยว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 
ดูโคโค่
พี่ ทำแชมพูด้วย
บริษัท แชมพูดูโคโค่
ใช่เลี้ยงหมาก็ดูแลให้เขาดีๆเราก็เลยสั่ง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีสองสูตรนี่
อ่ะนี่
สูตรนี้บำรุงขนใช้เคราตินเป็นโปรตีนธรรมชาตินี่เป็นธรรมชาติหมดเลย
อ่า
ครับ
ครับ
สูตรนี้เป็น Activate Charcoal กำจัดกลิ่นและดูดมกลิ่น ดมกลิ่น
เฮ้ยเฮ้ย ธรรมดา
วานิลาเบาๆ
บ้า
แล้ว
จริง
เฮ้ย
กลิ่นน้องหมาเราจะเป็นกลิ่นนี้
กินนี้
ใช่ อ่ะ
บ้า
อันนี้อะไร
กัด
โอ้
กัด
กลิ่น
โหอันนี้
กัดกินได้
สน
กินสนกินสน
เลย
fresh มาก
โอ้อันนี้ชอบอันนี้ชอบมันดูสดชื่น
ส ระหัวตัวเองได้นะ
ได้โอ้ได้พี่โอ้ได้พี่จริงป่ะพี่จริงๆแล้วไม่
จริง จริงครับ เชี่ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ได้ เสียยี่ห้อหมดเลยนะไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้
อย่าให้เสียลุกแบบนี้ไม่เอาดูโคโค่นี่แล้วซื้อยังไงอะครับเนี่
เนี่ย
ก็ add ไลน์เลย
ย
อืม
@ดูโคโค่มี at ด้วยนะครับ
ครับ
แค่นั้นเลยก็สามารถสั่งไปใช้ที่บ้านได้เลย
ใช่แล้วก็สั่งได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นลด
จ้ะ
20% ด้วย
เฮ้ยบ้าบอดีที่สุด
เฉียบ อ่
จริงจริ
เลย
า
งเดี๋ยวเอาปุ๋ยมาแลกนะ
นะ เดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยมาแลกปุ๋ยช้างศิลป์อนันต์ครับผมมีทั้งเม็ดและน้ำนะครับแบบนี้
ครับ
โอ้น่าสนใจ
เดี๋ยวส่งมาให้เลยเพราะพี่มีต้นไม้เยอะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะเอามาแบบว่าเอามาเต็มแบบที่ไม่ต้องยั้งใส่เข้าไป
ปลูกที่วิน
เยี่ยมมาก
ออร์แกนิก 100%
ฟาร์มเนี่ยปลูกที่
โอเค
อ่ะ
วินฟาร์มนี่เขียวมาก
นี่พร้อมเจอพรีเซนเตอร์เขาหรือยัง
พร้อม
ยัง
เอามาเลยเอามาเลย
แล้ว เอามาเลย
มาเลยมาเลยมา
เตรียมตัว
โคโค่
เลย
ตั้งรับกันดีๆแล้วกัน
เฮ้ย
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลยนั่งตรงนี้แหละนั่งตรงนี้แหละ
เราเล่นตรงไหนเล่นตรงไหนเล่นตรงนี้เหรอ
เออเออเออ
โคมาลูกมาโคมา
นี่
นี่มา
ลูกโคมาลูกเอ
ดีใจที่สุดสวัสดี
้ย
เฮ้ย
ครับสวัสดี
รับแขก
เฮ้ย
ครับ
พี่
คุณ
นี่แหละโคโค่
ยี่ห้ออะไร
ผมเห็นในรูปพี่ผมไม่ได้นึกว่าเขาใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ยเขาก็บิ๊กเหมือนกันนะครับ
ยี่ห้ออะไรฮะยี่ห้ออะไร
อันนี้เป็น Standard Poodle คนนี้มาจากจีนนะ
เหรอฮะ
ทีนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยมาแบบว่ามาในสภาพที่เรียกว่าอาจจะไม่ตรงปกนิดนึง
ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนที่เราดิวอ่ะเราดิวผ่านทางเพจของคนไทยอ่ะแล้วก็
อ่า อืม
มันก็มีปัญหาเขามาป่วย
ครับ
โอ
แล้วน่า
เขามาป่วยเลยเหรอ
มาป่วยเป็นพาโวเลยไอ้ลำไส้อักเสบ
้ย เหรอครับ
ครับ
โอกาสตายแบบว่าสูงมากแต่ว่าโอเคพอเลี้ยงรอดปุ๊บ
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็ส่งหาหมอตั้งแต่วันแรกๆเลย
ครับ
แล้วก็อยู่กับหมอแบบว่าแทบจะเป็นเดือนอ่ะ
ทำไมครับที่พี่เริ่มต้นด้วย
อืม
Standard Poodle เอาง่ายๆก่อนถึงเลือก
จริงๆพี่เลี้ยงสารพัดสัตว์มา
ครับ
อ่า
ตั้งแต่เด็กหมาก็เคยเลี้ยงเยอะแยะ
อืม
อ่า
แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับหล
ครับ
อืม
านที่อยู่ behind the scene พี่เรื่องโซเชียลต่างๆเนี่ยแหละ
ครับ
เขาอะแนะนำให้พี่รู้จัก
อืม
Doodle รู้จักไหมพวก
เล็กที่เคย
Golden Doodle
ดูเดิล
มันจะมีการผสม
ก็คือเป็น Golden ผสมกับ Poodle
พุดเดิล
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งหน้าตามันจะน่ารักแต่ว่ามันจะมีรูปร่างที่มันไม่เหมือนกับ
อืม
Poodle
อ่า
ครับ
แต่มันหาไม่ได้
อ่
มันมี Golden
อ๋อ
า
Doodle นะครับแล้วก็มี Labradoodle ที่เป็น Labrador ผสม
ลาบาดูเดิล
ครับ
ซึ่งฝรั่งนิยมมาก
อืม
ทีนี้สุดท้ายหาไปหามาเนี่ย
มี egg noodle ด้วยนะ egg noodle ก็เป็น
เหรอ
ไม่ใช่
เส้นหมี่ไข่เป็นเส้นหมี่ไข่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
อันนั้นอาหารนะลูกเนอะคนละเรื่อง นั่นแหละเราก็แบบเฮ้ยเห็นแล้วเราก็อยากได้ทีนี้
เออ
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 รู้สึกว่าเลี้ยงแต่หมาตัวเล็กมาอยากจะลองเลี้ยงหมาตัวใหญ่
ครับ เออ
ก็สุดท้ายก็สั่งเข้ามาเนี่ยแหละแต่มานี่เขาแบบสภาพตอนแรกๆเขาก็ไม่ไหวอะอยู่แบบ
โอ้ แต่ตอนนี้แข็งแรงมากอ่ะ
เรารักษาอยู่นานไหมอ่ะ
ก็เกือบเดือน
โอ้โห
ก็ดูแลกันไปบำรุงกันไปแล้วก็กลายเป็นหมาที่เรียกแขกเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจคืออย่างที่บอกว่าหลานน่ะเขาทำโซเชียลให้
ใช่
อ่า
อืม
ก็จะลงไลฟ์สไตล์ของพี่ใช่ไหมแต่งบ้านต้นไม้ไป
ครับ
ครับ
เที่ยวมันก็มีคนตามประมาณนึงอะนะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าวันหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเล่นกับอาน่ารักจะตายอาถ่ายซิเราก็เลยเซลฟี่ถ่ายมันฟัดเรา
อ่า อืม
คลิปนั้นอยู่ๆคนตามมา follow เป็นแสน
โอ้โห
เออนี่แหละที่ได้ตรงนี้
แล้วจากนั้นเนี่ยก็คนก็ตามมาเรื่อยๆเราก็เลยแบบลงเรื่องของเขาแ
เสน่ห์
ครับ
ต่มันไม่หยุดที่ตรงนี้เพราะว่าพอมาปุ๊บก็อยากให้เขามีเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ตามมาด้วยวันโก้เลยพี่
อ๋อ
โอ้โห
ปุ้ยวันโก้
นี่
วังโก้ลูกอยู่ไหนครับ
วันโก้ อันนี้สามีเขา
อ๋อนี่สามีเขา
โอ้ย
ใช
เฮ้ย่
อ๋อคู่สามีภรรย
น่า
อันนี้วันโก้
า
รัก
นี่พี่รู้ไหมผมทำรายการเพื่อนรักสัตว์เอ๋ยมาเยอะแยะมากมาย
เออ
ดีใจอ่ะที่ได้คนที่อยู่เบื้องหลังตีท้ายครัวเขาสามารถแบ่งเบรกให้ปล่อยหมาทีละตัวทีละตัวได้
ถูก
เฮ้ยนี่เขาทำเหมือนเลยทำรายการ
perfect มากเลยเออ
อ้าวให้มันรู้ให้มันรู้แล้ว
เราไม่ต้องทำอะไร
อ้าว
เนี่ยเขารับแขกเขาไปออกรายการสารพัดเขารู้เรื่อง
ครับ
เออ
แต่คนนี้อาจจะติดซนหน่อยเพราะมีความเป็นผู้ชาย
ใช่ใช่เขาต้องเช็ค
อันนี้ 2 ขวบนิดๆอันนี้ก็เกือบจะ2
ครับ
ขวบ
ครับ
มีทั้งหมด2ตัวในชีวิต
บ้ามีพันนี้นะเอาแค่พันนี้ก่อนนะ
เออพันนี้เอาแค่พันนี้ก่อน
พันนี้มี6 ตัว
ครับ
ไม่ธรรมดา
เอาให้ครบนะเอาให้ครบ
เอาให้ครบ
เดี๋ยวพี่แบ่งยังไงอ่ะมันเยอะขนาดนั้นแล้วมันอยู่ที่นี่ที่เดียวอ่ะ
คือจริงๆเนี่ยมันมาจากค่อยๆมาทีละตัวไง
ครับ
อ่า
แล้วจากนั้นครับอุ้ยสีนั้นก็สวยสีนี้ก็สวยเอาเข้ามาสุดท้าย5 ตัวนอนอยู่ด้วยกันกับพี่
นี่คือนอนด้วยเลยใช่ไหม
ครับ
จริงๆนอนด้วยกันแต่ว่าวันที่โค้เขาแอบได้กันกับสามีเขาคือวันโก้เนี่ย
เขาแอบ
วันนั้นพี่เหนื่อยหรือพี่เหนื่อยหรืออะไรถึงพี่ได้รู้ไหม
เขาแอบได้กัน มันเป็นวันที่พี่แถลงข่าวเปิดตัวแชมพูที่นี่
เออ
อ่า
นักข่าวสัมภาษณ์พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็ปล่อยเขาวิ่งเล่นโชว์นักข่าวอีกส่วนหนึ่งด้านหลัง
ครับ
เขาก็เลยขึ้นโชว์เลย
โอ้เขาได้ทำการเขารู้จังหวะไง
โอ้
ใช
ว่าเฮ้ย
่
เอ้ยเจ้าของ
แหมคุณพ่อกำลังเผลอ
ถูก
คุณพ่อทำรายการทีวี
พ่อเผลอแล้วเจอกัน
พ่อเผลอแล้วเจอกัน
ด้วย
ใช่เขาก็จัดเลยทีนี้เราก็เห็นว่ามันยังแบบว่าแป๊บ
อ่า
อืมอืม
เดียว
อืม
ก็ไม่คิดว่าอะไรจนกระทั่งแบบว่าสักพักหนึ่งเฮ้ยมันดูมีน้ำมีนวลในโค
เออ
มานี่ลูกโค
โค
ก็
ไม่ต้องงง
ก็มานี่มานี่โค
โคมานี่ก่อน
โค
มาฟังป๊ามา
โอ้โหเข้ามา
เขาเชื่อนะ
อัพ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 
มาบนนี้มา
yeah โอ้ย yeah
พี่รีบ จัดการไหมโคมาบนนี้ลูก
เอ
ขึ้นมาลูกขึ้น
อ
ขึ้นมาโอเค
มา ขึ้นมา
เนี่ยเขาดูมีน้ำมีนวลแบบนมตั้งเต้าอะไรแบบอย่างเงี้ยนึกออกมาเราก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่ามีโอกาสนะแต่ให้รอสักประมาณใกล้ๆปีใหม่ช่วงนั้นน่ะว่าลองไปอัลตราซาวด์หน่อย
เออ ครับ
เราก็ไป
เป็นไง
ยินดีด้วยคุณพ่อได้หลาน5 ตัว5 ตัว
ณวันนั้นที่วิ่งตามทุ่งหญ้าตรงนี้
ใช่
เออ
ได้มา5เลย
5 ตัวแต่ตอนนี้พี่ก็เก็บไว้แค่ตัวเดียวเพราะว่ามัน control ไม่ไหวเพราะเดิมมีอยู่แล้ว
อืม
5ไม่งั้นก็จะเป็น10
อื
ตอนนี้ก็เลยเก็บไว้ตัวหนึ่งเป็น6
ม
แล้วเขาออกมาสียังไงอ่ะ
สีเป็นอันนี้กับอันนี้ผสมกัน
เหรอ
คือสีก็จะอ่อน
นี่ไง นี่ไงมาเลย ฮิวโก้
โอ้ยทำไมมันน่ารักอย่างวะ
ตัวนี้
คุณพ่อคุณลูก
ฮิวโก้ใหญ่สุดอะ
โอ้โหย
ฮะ
ดูดิดูตัวมันสิ
เฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
มันใหญ่สุด
พี่ตอนที่มันคลอดมามันตัวเท่าไหนอะ
ตัวแค่นี้
ตัวแค่นี้แต่
พี่ฉีกลกมากับมือ
เฮ้ยหมากินสนน่ะหมากินสน
จริงๆพ่อเขาเนี่ยใหญ่อยู่แล้วนะ
เออ
ใช่
แต่ไปดูสิเนี่ยลองเทียบกัน
ลูกเขาใหญ่กว่านะ
คนละขนาดเลยอ่ะแล้ว
พี่ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นใจแอนแล้วลูกอื่นๆก็ตัวใหญ่เหมือนกันที่ไปอยู่ตามที่ต่างๆแต่นิสัยก็แตกต่างไปไอ้เจ้านี่เขาจะเป็นเด็กที่แบบนึกว่าตัวเองยังเล็กอยู่ตลอดเวลา
อืมครับเชิญฮะ
แล้วสุนัขกลิ่นสนนะคุณผมขอบอกเลยว่ามันหอมมากไม่แล้วหอมแบบ
เออ ครับ
หอมผู้ดีอะหอมผู้ดีมากอะผมต้องเดี๋ยวต้องมีการสั่ง
หอมแบบกอดนอนได้ อืม เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ยัง
ยังไม่ได้ใช้ผมถ่ายละครเมื่อวานยังไม่ได้ล้าง
ที่เหลือมายังเอ่ย
ฮะ
คือ
ตัวที่เหลือมายัง
พี่ไอ้พวกนี้มันเลี้ยงยากไหมไอ้เนี่ยมัน
มา คือเราต้องดูแลคือขนเขาไม่ร่วงนะข้อดีเห็นไหมไม่มี
พิเศษไหม อ่า ไม่มีไม่มี
น้อยมากมีเส้นหนึ่งแค่นั้นแต่ว่าเราต้องคอยหวีออกไม่งั้นจะเป็นสังกะตังเพราะฉะนั้นถามว่า
อ่า
สังกตังคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับหน้าตาเป็นยังไง
โหด ไหนดูตัวอย่างสิ นี่มึงไม่หวีมากี่ปีอ่ะฮะหอย
พี่ เดี๋ยวผมใช้วิธีพี่หวีบ้างดีกว่านะฮะ
เนี่ย
โอ้โห
เว้ย
ใช่คือเราต้องหวี
ฉันใช้ดูโคโค่
ครับ
และวิธีการหวีคือต้องค่อยๆหวีด้วยนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดคือการดูแลขนเขา
แค่นั้น
เขาถึงตัดเป็นทรงต่างๆที่มันเกลียนมั่งอะไรบ้างแต่
อ่า
ก็
เราอะรู้สึกว่าเราชอบที่จะกอดเขาที่มันฟูๆแบบเนี้ย
อืม
นี่คือทรงอะไรอ่ะพี่ดุ๊กอย่างเงี้ย
ครับ โอ้มาอีกแล้วมา
<laughs> คือจริงๆเราก็เรียกไม่ถูกอะวิลลี่เรา
อันนี้แล้วเราไปบอกให้คนตัด
คืออันนี้จริงๆอะโคโค่เนี่ยบ้านพี่อยู่ที่ตอนนี้อยู่ใกล้ๆซาฟารี
ครับ
อืม
พี่ส่งไปตัดสุขสวัสดิ์
อ่า
เพราะอาจารย์คนแรกที่ตัดเนี่ยเรา search หากันเลยว่าคนไหนดีที่สุด
ครับ
อืม
แล้วส่งโค้ไปจากนั้นเราไม่เปลี่ยนเลยเพราะว่าเขาดูแลแล้วก็ที่สำคัญคือมันเป็นทรงพิเศษเฉพาะตัวมันคือเราไม่ต้องการให้สั้นเกินไป
อืม ครับ
อ๋อคือมันมี character ของมันชัดเจนมากว่ามันไม่เหมือน
อ่า ใช่ใช่ มันไม่ เหมือน
Standard Poodle ที่เราเคยเห็นกัน
ใช่
อืม
เพราะว่าบางคนไปตัดซะแบบว่าเอวกิ่วเคยเห็นป่ะเอวกิ่วแล้วก็
เป็นก้อน ไม่ไหว
มันกอดไม่นุ่ม
นิดหนึ่ง ลูกอย่าเสียงดังมานี่เลย
นี่ไง
มาเน่
โอ้ยสั่งเป็นได้อะ
มานี่มานี่ มา
มา
ดู
นี่
เน่
สั่งเป็นได้อะ
นั่งนั่งไม่เอา
นั่งลง
นั่น <laughs> อยู่บ้านก็จะซนนิดนึง
พ่อแม่ลูกเล่นกันนะ
เล่นกันเล่นกัน
ใช่ใช่
สมมุติว่าที่เราสั่งเข้ามาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าเราอยากได้ Standard Poodle เนี่ยมันราคาประมาณเท่าไหร่แล้วทำไมพี่ดุ๊กสั่งเข้ามามันแพงกว่าไหมหรือไง
ครับ
อืม
คือตอนนี้หลายคนมาถามพี่นะ
อืม
ว่ามีฟาร์มในบ้านเราไหมอะไรเงี้ยพี่ไม่เคยเห็นแต่ที่นำเข้าอ่ะมันก็จะมีเกรดที่เป็นแบบว่า
เออเออเออ
อย่างไอตัวสีขาวตัวพ่อเขานี่มาจากรัสเซีย
อืม ขาว
อ๋อ
อันนี้
รัสเซีย
หลักแสนนะ
หลักแสน
อันนี้
อันนี้ อันนี้ของฟรีเพราะว่าเขาผสมกัน
เขาผสมกัน
<laughs> ส่วนอันนี้เนี่ยก็เฉียดแสนเนาะ
อันนี้เฉียดแสนก็เราจะได้รู้ราคาไง
น่ารักอ่ะ
ใช่แต่ว่าทีนี้มันราคามันก็เปลี่ยนไปเอาจริงๆคนมารู้จักโค้มากขึ้นเนี่ยคนก็เริ่มรู้สึกอยากจะเลี้ยงพันธุ์นี้มากขึ้นเหมือนกันนะ
พูด
ผมว่าเดี๋ยวมีคนอยากเลี้ยงอีกเยอะเลยเพราะว่ามันน่ารัก
พี่เริ่มเจอแล้วแหละแต่ว่าพี่อยากให้เจอตัวอื่นของพี่บ้าง
เอาให้มาอีกมีโชว์ครับโชว์วันนี้ไม่จบง่าย
นี่ มา มีโชว์
หลังบ้านเลย
เอาเลยเอาเลย
มานี่ดีกว่ามา
เอาได้ฮะ
ๆไปไหนอะ
มา
ลูก
ไอตัวดำ
ไปทางนี้ไปนี่มา
เฮ้ยแกะมันแกะมันคือแกะ มันคือแกะนั่ง sit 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 up sit up
ไม่ใช่ซิดดาว
sit up
พอเขาโตปุ๊บเนี่ยก็ส่งไปโรงเรียนแต่เป็นโรงเรียนที่เราไปเรียนด้วยคือหมายความว่า
ครับ
ไปเรียน4 ครั้งเพื่อฝึกคำสั่งเช่นขอมือลูก
นี่ เฮ้ยขอมือลูก
นี่ไม่ต้องฝึกด้วย